นะครับมาดูบรรยากาศการนะครับ ฝึกอบรมในระเบียบวินัย นะครับ เกี่ยวกับการ รับประทานอาหารนะครับนี่เป็นบรรยากาศ ในส่วนของ พักเที่ยงนะครับ นะ เราเองต้องฝึกนะครับ นะอาสาสมัครเพื่อที่จะเข้าร่วม ในโครงการ จัดตั้งนะครับของเราดูนะครับ ระเบียบวินัย มากันเต็มๆครับ นี่ก็คือการฝึกระเบียบวินัยนะครับของเหล่าบรรดานักรบด่านหน้านะครับ วันแรกก็เข้มข้นนะ เราไม่ปล่อยผ่านแม้กระทั่งในส่วนของ การรับประทานอาหารนะครับนี่
ขยับหา
ดู นะครับดูอาหารจานด่วนของเรานะครับ ดูนะครับความพร้อมเพรียง ไม่ใช่ง่ายนะครับนะกว่าที่จะเข้ามาเป็น อาสาสมัคร ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับนี่
ถามนะครับด้านหน้าใครไม่มีเก้าอี้ยกมือ ด้านหน้าใครมีข้าวแล้วยกมือ ใช้มือขวานะครับใช้มือขวายก ด้านหน้าใครไม่มีข้าวมือลง
เป็นการฝึกระเบียบนะครับนี่
ใครไม่มีข้าว
บรรยากาศสดๆนะครับณเวลานี้
ถือว่ามีทุกท่านนะครับต่อไปนะครับคำบอกต่อไปก็คือจะให้ท่านยกเก้าอี้ยกขยับออกมาแล้วก็วางนะครับ
2 4 6 8
จะกินข้าวก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับนี่ ดูบรรยากาศด้วยกันครับ
ต่อไปนะครับคำบอกว่าอพปรนั่งปุ๊บท่าน เท้าซ้ายนะครับ ใช้เข่าตึงนิดนึงนะอย่างงอกระทืบเพราะมันจะเจ็บเข่านะครับทำให้เกิดเสียงให้พร้อมเพรียงครับคือได้ยินคำบอกว่าอพปรนั่งปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็เข้าไปนั่ง ปุ๊บมือวางที่หน้าขารอคำบอกอีกทีหนึ่งนะครับ อพปรนั่ง ครับมันแรกไม่เป็นไร
นะครับ กว่าจะได้ทานข้าวนะครับ ท่านครูฝึกนะครับ นี่ก็เต็มที่นะครับ
ปลัดอันผู้ชายคนเป็นเท้าเกือบ
ที่นะครับต่อไปนะ
โอเคนะครับ
เมื่อได้ยินเขาบอกว่าอปพรพักฉากปุ๊บท่านยกแขนซ้ายขึ้นมาแขนขวาทับไว้นะครับ
นี่ก็คือนะครับในส่วนของท่านครูฝึกนะครับนี่
และก็จะบอกต่อไปว่าฉากให้ท่านตั้งขึ้นมา มือขวาตั้งขึ้นมา